จันดริคีย วิมาเนทีเประเทจาคาเมตรุวนา คาเนเคหะวัตถุมิกเตภุมาชยันโต เทวาชรทราวิสเม ยักขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจานังสาธโวเม สุนันตุธรรมสวนการโร อายัมบารันตาธรรมสวนา การโรอายัมบารันตาธรรมสวนาการโรอายัมบารันตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสิทธิปานาธิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมารทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิเลนะสุขติยันติ สิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพุติยันติตัสมาสิรังดิโสทายาสาธุอมสีสกการะปูชายาเปิดมีเปิดโชควาสนาเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดพระธรณีกุศลมงคลสถานที่นี้ในนามที่เขาเรียกว่าอะไร
วัดแรง
จะ ไม่มีที่มาคาเฟ่หรืออภิญญานุช
สิทธิสิริกุศลมงคลวัดแรงพระนครศรีอยุธยามีที่มาคาเฟ่พุทธบริษัทสถานทั่วทั่วมีคุณ
อภิญญานุช อภิญญานุชพุทธิเนตรอาภา
อภิญญนุชพุทธิเนตรอาภาพร้อมด้วยพุทธบริษัทและสาธุชนทั้งหลายมีจิตศรัทธา ภักดีมั่นคงในคุณธรรมความดีพระเกียรติยศพระบารมีแห่งแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ขออภิวัฒนาการเฉลิมพระบารมีสิทธิเฉลิมฉลองสมโภชบูชา ขอกราบขออนุโมทนาสาธุการบุญศักดิ์สิทธิ์กองบุญกุศลบารมีธรรมทั้งหลายในราชวงศ์อู่ทองสืบแต่เก่าก่อนโบราณสืบต่อมาจนถึงแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ขอเปิดโชคจัดหลั่งไหลมีมาเปิดบุญอุปถัมภ์หล่อเลี้ยงรักษาไหว้สักการะกราบขออนุโมทนาการกุศลพุทธอโหสิกรรมใหญ่ขมากรรมสิบทิศอภัยทานทุลามฤตาสักการะจิตกราบขออนุโมทนาสาธุการบุญทั่วสิบทิศแล้วทิศบุญแผ่กุศลทั่วสิบทิศมากไม่มีประมาณฝากแม่พระธรณีเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระทิพยานเปิดโชคลาภมาสาหลั่งไหลมีมาขอเฉลิมฉลองสมโภช สิทธิกษัตริยะขัตติยนารีสิทธิปฏิมาแห่งแม่หยัวศรีสุดาจันทร์อันได้ประกอบพิธีบวงสรวงเททองหล่อในวันที่ เราหล่อเยอะเนี่ย
สิบวันไหนมันสิบเจ็ดนะหนู
เยอะ อ่า
สิบเจ็ด
ได้เทประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่
ไม่เททองพระแม่เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ที่เราศักดิ์สิทธิ์นี้ในวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดมงคลสมเด็จประสาทประสิทธิวันนั้นเป็นวันอันนับเนื่องในบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งนับเนื่องในบารมีคุณแม่บุญเรือนตองบุญเติม อุบาสิกาผู้มีบุญเป็นวันแห่งผู้หญิงค่ำเป็นอมฤตโชคราชาโชค สิทธิโชคโฉลกดีเลิกดีมงคลดีได้เลิกงามยามดีวัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครก็ได้ประกอบพิธีพุทธภิเษกอันยิ่งใหญ่ขอเปิดโชคเปิดชัยสิริสิริกุศลมงคลพรให้เสริมบุญเติมบารมีสิทธิสิริกุศลมงคลชัยวัดวาอารามศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประกอบพิธีบวงสรวงบูชาเป็นมังคละมงคลน้ำหากสิ่งใดมีใจอนุญาตยกให้สามารถสร้างพระสมเด็จนางพญาเฉลิมพระบารมีแม่หยัวศรีสุดาจันทร์จะเป็นมังคละมงคลเป็นมงคลพิธีสืบต่อไปขอเสียงสักกังวานไกลประกาศพระมหาบารมี กึกก้องกังวานไกลสามครั้งสามคราโดยไม่ติดขัด ขอประสาทประสิทธิสิริกุศลมงคลพรมือเรื่องสมปรารถนาร้อเรื่องไม่ถือสาชัยยสิทธิ วันไกล ประกาศสิริสิริมงคลพรมากกว่าสามครั้งสามคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในราชวงศ์อู่ทองตลอดถึงมงคลพรบารมีแห่งแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้ขอสิ่งที่เป็นมังคละมงคลพรชัยในมวลสารวัตถุมังคละมงคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาจะได้สร้างพระผงพระพิมพ์ พระสมเด็จนางพญาเฉลิมพระบารมีองค์แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ขอเปิดเช่าจัดหลั่งไหลมีมาเปิดบุญอุปถัมภ์หล่อเลี้ยงรักษาชัยยะสิริขอเฉลิมพระบารมีสัมพ่อรูปพระปฏิมาในวันศุกร์ ขึ้นหนึ่งค่ำ อมฤตโชคราชาโชคสิริโชคโฉลกดีเลิกดีมงคลดีสุขขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสองเปิดเงินไหลกองเปิดทองไหลมาเปิดบุญอุปถัมภ์หล่อเลี้ยงรักษาเปิดเปิดเปิดปราสาทปราสิทธิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุเยติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตสัพพรติงโคลัมปนะละวกมะขมะทะทยาคังคันติสุทังตวิธินาชิตวามุนินโทตันติจะสาภวตุเตชยมังคลานินาละคิริงคชวรังอติมันตภูตังทะวาทิจากรรมสนีวสุธารุนันตะเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตาขะขมติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมะละวันตังเอียเทียปิสังคตมโนชิตวะมุนินโท ทสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุตรังอิวะคาปินิยะจินจายทุทวจนังชนะกายมะเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสปรารถนาร้อยเรื่องไม่ถือสาดวงจิตวิญญาณหนึ่งดวงจิตวิญญาณใดทนทุกข์ทรมานอย่างหนึ่งประการใดขอจะรับการปลดปล่อยด้วยพุทธเมตตาดวงจิตวิญญาณหนึ่งดวงจิตวิญญาณใดทนทุกขเวทนาด้วยกรรมอย่างหนึ่งประการใดขอพุทธเมตตาส่องแสงสว่างนำทางจนหลุดพ้นจากทุกโทษเวรภัยทั้งหลายขอพุทธเมตตาส่องสว่างกรรมจะรุกรรมจะเวรกรรมจะโรคนานาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดแผลโรคโชคดีมีโชคมีชัยจงดับสิ้นซึ่งทุกโทษและเวรภัยทั้งหลายด้วยพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาชัยยะสิทธิพระอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธเมตังจิตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธรรมเมตังสตังอมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังสตังอมะสังฆสังฆาภาเวนะเฉลิมพระบารมีมโหสีสุดาจันทร์จะได้ป่าประกาศในหมู่เทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในการสร้างพระศาสนาสาธชนทั้งหลายทั่วทั่วโดยกุศลเจตนาสืบอายุพระศาสนาขอเปิดสิ่งดีงามหลั่งไหลมีมาเปิดบุญอุปถัมภ์หล่อเลี้ยงรักษาพระพุทธรูปเจ้าพระพุทธปฏิมาวัดกษัตราธิราชอันนับเนื่องในบารมีแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ขอสักการะสมโภชบูชาขอเฉลิมพระบารมีขอสิริสิริกุศลมงคลพรเมื่อเรื่องให้สมปรารถนาร้อยเรื่องไม่ถือสาอิมานิมาปยนะมานะเมติ ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปะละชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสภพุทธานังอะคาปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมัง